หน่วยข้อสนเทศวัตถุอันตรายและความปลอดภัยศูนย์ความเป็นเลิศแห่งชาติด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมและของเสียอันตรายจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรวบรวมเหตุการณ์ดอกไม้ไฟและพลุระเบิดตั้งแต่ปี 2521 และในรอบ 10 ปีนี้คือตั้งแต่ปี 2545 จนถึงเหตุการณ์เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นถึง 31 ครั้ง ปี 2554 เกิดเหตุการณ์พลุระเบิดรวม 4 ครั้งที่จังหวัดลำปาง อุดรธานี เชียงราย และชลบุรี มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 16 คน เสียชีวิต 1 ราย ปี 2553 เกิดเหตุที่จังหวัดระนอง เชียงราย และลำปาง บาดเจ็บ 10 คน เสียชีวิต 1 ราย ปี 2552 เกิดเหตุที่จังหวัดลำปาง กาญจนบุรี กาฬสินธุ์ ราชบุรี พิษณุโลก ยโสธร และสกลนคร มีผู้เสียชีวิต 5 ราย และบาดเจ็บ 5 คน ปี 2551 เกิดเหตุที่จังหวัดเชียงใหม่ บาดเจ็บ 1 คนไม่มีผู้เสียชีวิต ปี 2550 เกิดเหตุที่จังหวัดสุพรรณบุรี ร้อยเอ็ด ยโสธร ขอนแก่น อุบลราชธานี มีผู้เสียชีวิต 1 ราย และมีผู้รับบาดเจ็บ 96 คน เนื่องจากวันที่ 16 เมษายน เกิดเหตุบั้งไฟระเบิด ขณะจุดขึ้นสู่ท้องฟ้าที่จังหวัดอุบลราชธานี เฉพาะเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 80 คน ปี 2549 เกิดเหตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราช น่าน เชียงราย ขอนแก่น อ่างทอง และที่จังหวัดเชียงใหม่ 2 ครั้ง มีผู้เสียชีวิต 1 ราย ส่วนผู้บาดเจ็บ 13 คน ส่วนใหญ่เป็นเด็กและเยาวชน และเกิดอุบัติเหตุที่นิ้วมือ ทั้งการฉีกหรือขาดทั้งหมด ปี 2548 เกิดเหตุที่จังหวัดพะเยา มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1 ราย ปี 2545 เกิดเหตุที่จังหวัดสมุทรสาคร ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต